นะครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้ยกินได้ไงครับเนี่ย สุดยอดครับ หมูนี่ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยพริกนี่สุดยอดเลยครับ โอ้โห
ผัดพริกใส่หมูพี่
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านลุงอ้วนกะเพราเผ็ดนะครับ พิกัดตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะฮะ เด็ดทุกห่อ ธรรมดายี่สิบห้าบาท พิเศษยี่สิบห้าบาทราคาเดียวนะครับ นี่ครับลุงอ้วนก็กำลังผัดอยู่นะครับ คนลุมนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่นะขายดีมากเลยแถวยาวเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่นะลูกค้านะ แถวยาวเลยนะครับ ลุงอ้วนกะเพราเผ็ดนะฮะนี่นะ ลูกค้าลุมลูกค้าลุมนะครับ ลูกค้าที่นี่น่ารักนะครับไม่มีบัตรคิวนะครับลูกค้าที่นี่มา ถึงก็มาต่อแถวรอซื้อนะครับนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ลุงอ้วนก็กำลัง ผัดอยู่นะครับนี่นะฮะ ทำไมถึงเรียกลุงอ้วนครับ ยังยังหนุ่มอยู่เลย
เมียตั้งแฟนตั้งให้พี่
<laughs> เป็นเป็น เป็นฉายาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมนี่นะ
ชื่ออ้วนไง
อ๋อครับครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่คลิปนี้เดี๋ยวดูลุงอ้วนผัดเองนะครับ ตัวนี้เผ็ดระดับไหนครับพี่เนี่ย
นี่เป็นกลางครับผม
ตัวนี้เผ็ดกลางนะ สุดยอดเลยนะครับ
เร็วๆนะ บิน
เผ็ดกลางนะครับนี่นะฮะ ต้องไฟลุกท่วมแบบนี้นะครับผมถึงจะอร่อยนะครับผม สูตร ไม่ใส่น้ำมันนะครับผมเขาจะคั่วให้แห้งนะครับ โอ้ครับผม
ของกินเยอะนะพี่ตลาดนี้
ใช่ใช่ครับของของไปเดินมาเยอะแล้วครับของกินเยอะมากครับ
ลองเดินยัง
มีร้านเด็ดๆร้านดังๆเยอะเลยครับที่นี่นะก็มาเดิน ได้นะครับผม เลียบคลองทวีวัฒนานะครับ
ครับผมตลาดเวิลด์มาร์เก็ต
ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะ เขตเป็นสนามหลวงสองใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ที่นี่นะ
มีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
สุก
ตลาดตลาดข้างล่างเนี่ยมีศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าข้างบนนะมีทุกวัน
อ๋อครับผม ข้างบนนี้จะเป็นตลาดที่มีหลังคาใช่นะครับมีทุกวัน
ใช่ครับผม ตลาดสดข้างบนเป็นตลาดสดเลย
ครับ แต่ที่นี่ก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าใครมาร้านนี้ก็ลองมาชิมได้นะครับเผ็ดๆนะ หาง่ายครับหลังคาสีเขียวครับ เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วเผ็ดมากอร่อยครับอร่อย <laughs> ต้องมาลอง ใส่พริกใส่พริกไม่กลัวเจ๊งเลยนะครับเนี่ย
เดือนละสามหมื่นพี่ค่าพริก
ค่าพริกเดือนละสามหมื่นโอ้โห สุดยอดครับ นี่นะฮะปริปริมาณข้าวเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีเลยนะครับ ไข่ดาวนะเพิ่มไข่ดาว ห้าบาทเป็นสามสิบบาทนะครับ ลุงอ้วนบอกวันหนึ่งนี่คืออ๋อเดือนหนึ่งนี่คือลงลงพริกเนี่ยเดือนละสามหมื่นนะฮะ สุดยอดเลยครับ
ขายอยากให้เขากินของอร่อยอร่อยได้เยอะๆนะพี่เนาะ
ครับ ขายแบบนี้มานานหรือยังครับพี่
อันนี้เข้าปีที่สามแล้วครับ
ปีที่สามแล้วนะ
เข้าปีที่สาม
ครับผม
ขายอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยพี่มาวันแรกก็ขายดีอย่างนี้เลย
มาเมื่อแรกก็ขายดีแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ขายราคานี้ตั้งแต่วันแรกเลย
ราคานี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะแล้วต่อไปก็จะราคานี้ไหมครับ
ราคานี้ครับผม
ราคานี้เลยนะ สุดยอดครับนี่นะต้องไฟลุกแรงๆนะครับผม ผัดกะเพราต้องแบบนี้นะถึงจะอร่อยนะครับผม ส่วนมากเลยส่วนมากจะเห็นเขาผัดกะเพราเขาจะใส่น้ำมันพืชนะแต่ว่าร้านนี้ ไม่ใส่นะครับ ตัวนี้เราคิดค้นเองไหมครับพี่ คิดค้นเองเลยใช่ไหมครับสูตรนี้
กะเพราต้องดิบๆแห้งๆพี่ถึงจะอร่อย
อ๋อครับผม ต้องกินแห้งๆเผ็ดๆถึงจะอร่อย
กะเพราไม่ได้ต้มต้ม
ครับ
น้ำเยอะไม่อร่อย
ครับผม โอ้ลีลีลาสุดยอดเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้เผ็ด
เผ็ดกลางพี่
เผ็ดกลางนะครับผม ถ้าไม่มีสั่งเผ็ดเขาจะทำเผ็ดกลางไว้นะครับ
ทำขึ้นหน้าร้านจะเป็นเผ็ดกลางทั้งหมดเลยครับ
ครับผม ถ้าลูกค้าสั่งเขาจะเพิ่มพริกอีกทีนะครับถ้าสั่งแบบเผ็ดนะครับ
มันเป็นพริกแห้งนะพี่ใส่ใส่ทีหลังไม่ได้ได้ไม่ไม่มีกลิ่น
อืมครับผม
ถ้าเป็นพริกสดอย่างเงี้ยถ้าเราปั่น